กุนซืออินซากี้ลงมือโทรหานูนเยสด้วยตัวเอง คุณคิดว่าเขาจะกล้าปฏิเสธไหม
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล
อัลฮิลาลยกระดับความสนใจในตัวดาร์วินนูนเญซอย่างจริงจัง โดยมีชื่อของเขาขึ้นแท่นเป็นเป้าหมายหลักของกุนซือซิเมโอเน่อินซากี้ในตลาดซัมเมอร์นี้ แม้ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งอัลฮิลาล แต่ลิเวอร์พูลก็เปิดไฟเขียวให้นูนเยสพูดคุยกับอัลฮิลาลแล้ว รวมถึงมีโอกาสเจรจาโดยตรงกับอินซากี้ ในขณะที่ความสนใจจากตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักเตะเองก็กำลังชั่งใจถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีม นูนเยสย้ายมาเอนฟิลด์ในปี 2022 แต่ผลงานฤดูกาลล่าสุดของเขายังไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร ซึ่งอาจทำให้เขาเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิม ทางฝั่งลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ก็พร้อมรับฟังหากมีเงื่อนไขที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย อัลฮิลาลยังคงเดินหน้าลงทุนต่อเนื่อง และพวกเขามองว่ากองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ คือการเสริมทัพระดับบิ๊กเนมที่จะยกระดับแนวรุกของทีม คำถามคือข้อเสนอจะถูกยื่นหรือไม่ และนูนเยสจะตัดสินใจอย่างไร แฟนบอลต้องรอติดตามผลอย่างใกล้ชิด